สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำเว็บไซต์โดยใช้ wix.com ตอนที่ 3 นะคะ ทุกครั้งที่เราจะเข้ามาทำการปรับแต่งเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็คลิกที่ Sign in ตรงนี้ แล้วเราก็จะกรอกข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วคลิกปุ่มล็อกอินนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ เขาก็จะพาเรามาที่หน้ารวมหน้านี้นะคะ ให้เราคลิกที่ Manage Site นะคะ แล้วก็ Edit Site ค่ะ หลังจากที่ระบบพาเราเข้ามาในส่วนของหน้าของการปรับแก้ไขข้อมูลในเว็บไซต์ของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นนะคะ เราจะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้า Home นะคะ หรือว่า Home Page เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์นั่นเองณตอนนี้เราจะมองเห็นว่ามันจะมี menu item อยู่ 5 ตัวนะคะ menu item ในที่นี้ก็คือ menu item Home menu item Menu menu item Order Online menu item About แล้วก็ menu item Contact นะคะ ซึ่ง1 menu item อะค่ะ มันก็จะสามารถลิงก์ไปที่หน้าเพจ1หน้าเพจนะคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะ เว็บไซต์ของเราเนี่ย มันจะมีหน้าเพจทั้งหมด 5 หน้าเพจด้วยกันนะคะ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเพจ Home นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขข้อมูลในหน้าเพจอื่นๆ เราสามารถทำได้นะคะ โดยการที่คลิกเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากที่คลิกไปที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะเจอหน้าต่างของเพจนะคะ คุณก็จะเจอ menu item ทั้ง 5 อัน ถ้าคุณต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขหน้าไหนนะคะ คุณก็แค่คลิกเข้าไปที่ menu item ตัวนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ1 menu item เท่ากับ 1 หน้าเพจนั่นเอง ในที่นี้ถ้าเราต้องการที่จะคลิกเข้าไปแก้ไขข้อมูลในหน้า about เราก็คลิกเข้าไปที่ about ค่ะ แล้วก็กากบาทปิดตรงนี้ไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราคลิกเลือกที่ about นะคะ สังเกตดีๆตรงนี้ มันก็จะบอกว่าณตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเพจ about นั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าเพจ about ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลในเรื่องของว่าอธิบายว่าเกี่ยวกับเราอะค่ะ ก็ทุกๆเว็บไซต์ก็จำเป็นที่จะต้องมีหน้าเพจที่อธิบายเกี่ยวกับเรานะคะ ในที่นี้ก็เขาก็จะมีการใส่ข้อมูลตัวอย่างเอาไว้นะคะ คอนเซปต์ของการใช้เว็บไซต์ wix.com เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะแก้ไขตรงจุดไหนเราก็แค่คลิกเข้าไปที่ตรงนั้นแค่นั้นเองนะคะ คอนเซปต์ง่ายๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะแก้ไขตรงไหนคุณคลิกเข้าไปที่ตรงนั้นนะคะ จะมีไอคอนของการแก้ไขเกิดขึ้น แล้วคุณก็สามารถคลิกเข้าไปที่ไอคอนนั้นและปรับแก้ไขได้นะคะ อันดับแรกถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้นะคะ เราก็แค่คลิกเข้าไปที่รูป ต้องคลิกให้โดนนะคะเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราคลิกเข้าไปที่ภาพนะคะ จะมีไอคอนเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเปลี่ยนภาพเราก็คลิกเข้าไปที่ไอคอนคำว่า change image เบื้องต้นนะคะ ถ้าเรามีรูปที่เราเตรียมเอาไว้ เราก็สามารถที่จะ ลากรูปมาใส่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะแนะนำรูปฟรีจาก Wix นะคะ ก็คลิก Free from Wix ตัวนี้ 1 ครั้งนะคะ ทีนี้นะคะ เบื้องต้น ก็คือว่ารูปทั้งหมดที่ Wix มีค่ะ มันก็จะดึงขึ้นมาแสดงผล แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเลือกเป็นหมวดหมู่ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราต้องการรูปภาพในหมวดของ Food and Drink นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเดี๋ยวระบบเขาก็จะทำการดึงรูปภาพที่อยู่ในหมวดนี้ขึ้นมาให้เราเลือกใช้นะคะ เราต้องการจะเลือกใช้รูปไหน เราก็แค่คลิกเข้าไปที่รูปนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการใช้รูปนี้นะคะ คลิกเข้าไปที่รูป1ครั้ง แล้วก็คลิกที่ไอคอน Choose Image ตรงนี้ รูปภาพก็จะมาแล้วเห็นไหมคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปอย่างง่ายๆ ต่อมาถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนข้อความนะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนคำว่า about ตรงนี้ค่ะ ก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการแก้ไขตรงไหน แต่ว่าตรงนี้มันบอกว่าตรงนี้มันเป็นกลุ่มอะค่ะ เวลาที่เราคลิกเข้าไปในส่วนของ about our bakery หรือว่าข้อความตรงนี้มันเป็นกลุ่มเดียวกัน เวลาที่เราคลิกมาเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่เราให้เราแก้ไขทั้งบล็อกบริเวณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าต้องการแก้คำว่า about เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกลงไปที่คำว่า about นะคะ ดับเบิลคลิกให้โดนนะ แล้วก็สามารถที่จะแก้คำว่า about เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนเป็นคำภาษาไทย ก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับขนาดของตัวอักษรได้ด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก Font Family ได้ด้วย ถ้าเราจะเลือก Font Family นะคะ เราก็คลิกที่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีให้เลือกนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ย Font Family เนี่ยพวกนี้ส่วนมากมันจะ support ที่เป็นลักษณะข้อความภาษาไทยขอโทษ ส่วนมาก Font Family มันจะ support ข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราจะต้องการที่จะปรับขนาดของข้อความนะคะ ก็ในตรง font size ตรงนี้ค่ะ วิธีการปรับขนาดของข้อความเนี่ยมันจะมี 2 วิธี วิธีแรกคือให้คุณระบุตัวเลขลงไป ถ้าคุณต้องการให้ข้อความมันใหญ่กว่าของเดิม ของเดิมมันระบุเป็น 37 นะคะ น่าจะเป็น 37 ของเดิมระบุเป็น 37 พิกเซลนะคะ ทีนี้เราก็ต้อง ถ้าเราต้องการให้ข้อความมันใหญ่ขึ้น เราก็ระบุตัวเลขมากกว่า 37 หรือวิธีที่ 2 นะคะ ในการปรับขนาดข้อความเนี่ยก็ คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ เราก็ลากเลื่อนมาตรงนี้ มันก็จะเป็นการปรับขนาดข้อความได้เหมือนกัน ส่วนด้านล่างตรงนี้ปรับเป็นตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนสีของข้อความก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านล่างก็เป็นในเรื่องของการจัดรูปแบบข้อความให้ชิดซ้ายชิดขวานะคะ ต่อมาถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนข้อความในส่วนของบทความตรงนี้นะคะ เราก็แค่ทำการ ดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาเมาส์ไปไฮไลท์ได้เลยนะคะ ปรับขนาดข้อความได้ตามเครื่องมือที่เขามีให้เลย นะ ประมาณนี้ ถ้าเราทำการปรับแต่งข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกปิดตรงนี้ไปได้เลย นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับข้อความของคำว่าเกี่ยวกับเราตรงนี้ค่ะ ให้มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ดับเบิลคลิกลงไปให้โดนคำว่าเกี่ยวกับเรานะคะ ในส่วนของกล่องของการปรับแก้ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะ คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างบริเวณแถบสีน้ำเงินตรงนี้แล้วลากมันขึ้นมาข้างบนกรณีที่มันจมอยู่ด้านล่างนะคะ ณ ตอนนี้เราต้องการที่จะ ปรับเอฟเฟกต์เขาจะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกใช้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเอฟเฟกต์แต่ละแบบมันก็จะมีผลทำให้ข้อความของเรามันน่าสนใจมากขึ้น ของเดิมเนี่ยข้อความคำว่าเกี่ยวกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเรียบไปนะคะ เราจะใช้การใส่เอฟเฟกต์ช่วยทำให้ข้อความตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราจะใช้เอฟเฟกต์กลุ่มของลักษณะของตัว A แบบนี้ มันจะเป็นเหมือนการใส่เงาเข้าไปให้กับข้อความอะค่ะ แต่ก่อนที่คุณจะใส่นะคะ อย่าลืมเอาเมาส์ไฮไลท์ก่อน เอาเมาส์ไฮไลท์ข้อความคำว่าเกี่ยวกับเรานะคะ แล้วก็ค่อยคลิกที่ Effect ไอคอนตัว A นะคะ แล้วก็คลิกเมาส์กลับมา1ครั้ง สังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าข้อความเกี่ยวกับเราเนี่ยมันมีการใส่เงาเข้าไปแล้วนะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราจะลองเปลี่ยนเอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะเป็นเอฟเฟกต์แบบ B ก็คลิกไปที่ไอคอนตัว B นะคะ แล้วก็คลิกมาที่ตรงนี้ เราก็จะมองเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดนึง ก็คือว่าเงามันจะเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ดูซ้อนกันแบบว่า fade ออกมานิดนึงนะคะ เราจะลองเปลี่ยนข้อความดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสีข้อความดูนะคะ เราก็เอาเมาส์ไฮไลท์ข้อความเกี่ยวกับเรานะคะ คลิกที่ไอคอนตรงนี้ แล้วก็ลองเปลี่ยนสี เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คลิกที่กากบาทแล้วก็ออกมา เซฟก่อนดีกว่า บันทึกนะคะ บันทึกผลการเปลี่ยนแปลง อันนี้เขาถามว่าไซต์ของเราเนี่ยต้องการที่จะเปิดให้คนทั่วไปสามารถมองเห็นได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้คนเข้ามาดูเว็บไซต์ของคุณได้เนี่ย คุณก็จะต้องคลิก Publish Now ตรงนี้ หลังจากที่เราทำการเซฟนะคะ เมื่อเรามีการแก้ไขข้อมูลแล้วนะคะทุกครั้งอย่าลืมเซฟนะคะ แล้วก็คลิกที่ Preview ตรงนี้1ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของที่ลูกค้าคุณเข้ามาเยี่ยมชมดูนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราได้มีการปรับแก้ไขในส่วนของหน้าเพจ about ใช่ไหมคะ เราก็ถ้าเราอยากดูข้อมูลในหน้าเพจ about คุณก็แค่คลิกที่เมนู item about เขาก็จะพาคุณไปที่หน้าเพจ about นะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราดูนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ ซึ่งเราได้มีการเปลี่ยนรูปนะคะ แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนสี ของข้อความประมาณนี้ ถ้าเราต้องการที่จะกลับไปแก้ไขข้อมูลในหน้าต่างๆของเว็บไซต์เรานะคะ เราก็คลิกที่ไอคอน back to editor ตรงนี้ ระบบก็จะพากลับมาที่หน้าแก้ไข นะคะ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า page about นะคะ เราอยากรู้ว่าเราอยู่ที่หน้าเพจไหนนะคะ ให้คุณดูที่ตรงนี้ค่ะ มันจะบอก สมมุติว่าเราทำการแก้ไขข้อมูลหน้าเพจ about เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการที่จะ สร้างหน้าเพจขึ้นมาใหม่นะคะ ให้คลิกที่ตรงนี้1ครั้ง ก็จะมีไอคอน add page นะคะ ก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการระบุเป็นเพจแล้วก็คลิกที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ เราจะสร้างเป็นหน้าเกี่ยวกับการทำเป็นแกลเลอรี่ของรูปภาพนะคะ เราตั้งชื่อมันว่าแกลเลอรี่ ดันนะคะณตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าเพจแกลเลอรี่นะคะ ก็ดูจากตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะบอกว่าณตอนนี้เราทำการอยู่ในหน้าของการแก้ไขหน้าเพจไหน ในที่นี้เป็นหน้าเพจแกลเลอรี่นะคะ เมื่อกี้เราทำการสร้างมันขึ้นมาใหม่ มันยังไม่มีข้อมูลอะไร มันก็เลยว่างๆอยู่ นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเพิ่มแกลเลอรี่กันเลยละกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มแกลเลอรี่เข้าไป คลิกที่ไอคอน Add ตัวนี้ ก็จะมี แกลเลอรี่นะคะ คลิกเข้าไปที่ไอคอนแกลเลอรี่หนึ่งครั้ง เขาก็จะโชว์ข้อมูลรูปแบบของแกลเลอรี่นะคะ คุณอยากได้รูปแบบแบบไหน คุณก็คลิกเลือกเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากได้รูปแบบ เป็นแบบนี้ละกัน นะคะ เราก็คลิก แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบก็กำลังที่จะใส่ภาพแกลเลอรี่ให้เรานะคะ เบื้องต้นเขาจะมีรูปตัวอย่างให้เรา แต่เราไม่ต้องกังวลค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นหน้านี้นะคะ เราต้องการเปลี่ยนเป็นรูปพวกอาหารและเบเกอรี่ลงไป วิธีการเปลี่ยนรูปนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็คุณจะเจอไอคอน Change Image คลิกไอคอน Change Image ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ไอคอน Change Image นะคะ เราก็จะเจอหน้าต่าง ตัวนี้เด้งขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างตัวนี้ก็จะมีข้อมูลรูปภาพอยู่ อันดับแรกนะคะ แนะนำว่าให้ลบรูปภาพออกก่อน วิธีการลบรูปภาพนะคะ คุณอยากลบรูปภาพไหน คุณก็เอาเมาส์ไปวางที่รูปภาพรูปนั้นนะคะ สังเกตดีๆว่า เวลาเอาเมาส์ไปวางเนี่ย มันจะมีไอคอนรูปถังขยะขึ้นมานะคะ คลิกที่รูปถังขยะเลยค่ะ ก็จะเป็นการ delete ทิ้ง หรือว่าลบรูปทิ้งนั่นเอง ก็ลบออกให้หมดเลยนะคะ พอลบออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มรูปเข้าไปใหม่นะคะ วิธีการเพิ่มรูปนะคะ ก็คลิกที่ add image ตรงนี้ เบื้องต้นเราจะใช้รูปที่ Wix เขามีให้นะคะ ก็คลิก Free from Wix ทีนี้เราก็จะระบุหมวดหมู่นะคะ ว่าต้องการเป็นรูปประเภทไหน ในที่นี้ต้องการเป็นรูปเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ค่ะ ระบบก็จะดึงรูปภาพเข้ามานะคะ ทีนี้คุณอยากได้รูปไหนนะคะ ง่ายๆเลย อยากได้รูปไหนก็ คลิกเข้าไปที่รูปนั้นนะคะ สามารถคลิกเลือกกี่รูปก็ได้ จะเห็นว่ารูปที่วิกเขามีให้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะคะ การที่ใช้รูปสวยๆเข้ามาประกอบในเว็บไซต์อะค่ะ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของคุณดูดีมากขึ้นดู professional นะคะ ลูกค้าก็จะเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะ ถ้าเลือกรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกปุ่ม Add to Gallery ค่ะ รูปก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้รูปภาพแต่ละรูปนะคะ เราสามารถที่จะใส่คำอธิบายนะคะ แต่ละรูปได้ วิธีการใส่นะคะ คุณจะใส่คำอธิบายรูปไหน คลิกลงไปที่รูปนั้นก่อนนะคะ คุณสังเกตว่าทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีคำอธิบายนะคะ ปุ่มดันนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งระบบก็กำลังที่จะเปลี่ยนรูปให้ ง่ายไหมคะ การใส่แกลเลอรี่เข้าไปนะคะ ทีนี้เบื้องต้นถ้าสมมุติว่ารูปแบบแกลเลอรี่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เรามีความรู้สึกเหมือนว่ารูปแบบมันไม่สวย เราต้องการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ คลิกที่ไอคอนที่เป็นรูปพู่กันนะคะ เวลาเอาเมาส์ไปวางมันจะมีคำว่าดีไซน์ คลิกเข้าไป เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบแกลเลอรี่รูปแบบใหม่ให้เราเลือก สมมติจะอยากได้เป็นทรงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ปิดมันไป ถ้าเราต้องการให้มันแสดงกว้างมากกว่าเดิมนะคะ เอาเมาส์ไปวางตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลาก เป็นการขยายเขาก็ได้ นะคะ หรือต้องการที่จะเคลื่อนย้ายตำแหน่งของแกลเลอรี่ก็ได้นะคะ เอาเมาส์ไปวางนะคะ ให้เกิดเป็นลูกศรเมาส์สี่หัวแบบนี้ แล้วก็ลากเคลื่อนย้ายเลย นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเซฟอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถามว่า Publish ไหมนะคะ เวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะ ก็ถ้าเราต้องการที่จะ ให้คนอื่นสามารถเข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงของเราได้เลย แล้วก็ Publish now Done ค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการดูผลหน้าเว็บไซต์เนี่ยหน้าแกลเลอรี่นะคะ คลิกปุ่ม Preview ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะแสดงรูปแบบแบบนี้ ถ้าจะกลับมาแก้ไขนะคะ ก็ back to editor ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลในหน้าเพจอื่นนะคะ คลิกที่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เบื้องต้นนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะลบหน้าเพจบางหน้าออกไปนะคะ เราก็สามารถลบได้นะคะ เช่นยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะลบหน้าเพจเกี่ยวกับเมนูออกนะคะ คลิกที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี delete หรือถ้าเกิดว่าไม่อยาก delete ต้องการที่จะปิดเอาไว้นะคะ ก็คลิกที่ hide ตรงนี้เป็นการซ่อนนะคะ แต่เบื้องต้นเราต้องการที่จะ delete มันทิ้งหรือว่าลบมันทิ้งเลยก็คลิกที่ delete ค่ะ เขาก็ถามว่าแน่ใจหรือเปล่าที่ต้องการจะลบนะคะ ถ้าเราอยากจะลบจริงๆก็คลิก delete ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เซฟเหมือนเดิมนะคะ บันทึกการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ publish ด้วยค่ะ แล้วก็ done แล้วก็ไปดูผลนะคะ ก็คลิกที่ preview ค่ะ ก็จะเห็นว่านะคะเมนู item เมนูเนี่ยมันหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราลบทิ้งไป นะคะ การลบ menu item ออกไปเท่ากับว่าเป็นการลบหน้าเพจหน้านั้นออกไปด้วยนะคะ1 menu item เท่ากับ 1 หน้าเพจนั่นเอง แล้วก็ back to editor นะคะ กลับสู่หน้าของการแก้ไข ในส่วนของ menu item พวกนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะ ถ้าเบื้องต้นเราไม่อยากใช้ menu item เป็นภาษาอังกฤษนะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ เราคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าต้องการแก้ไขนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะที่ menu item ยกตัวอย่างเช่น menu item home แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ menu item home แล้วก็ทำการพิมพ์เปลี่ยนนะคะ เป็นภาษาไทยได้เลยเสร็จแล้วก็ done อันที่2นะคะ menu item อันที่2เหมือนกัน ถ้าต้องการจะเปลี่ยนก็ดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกปุ่ม Done นะคะ เป็นการยืนยันการเปลี่ยนแปลง About นะคะ ต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ดับเบิลคลิกเข้าไป Gallery นะคะ ต้องการเปลี่ยนเป็นเมนู item ภาษาไทยก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่คำว่า Gallery นะคะ Contact นะคะ ก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ติดต่อเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ก็กระบาดปิดไปเลย แล้วก็ บันทึกผลการเปลี่ยนแปลงค่ะ เซฟนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เราทำการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อกี้นี้ค่ะ ต้องการที่จะ Publish เลยไหม ถ้าต้องการ Publish ก็ Publish now ดันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของหน้าติดต่อเราอะค่ะ ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลก็เหมือนเดิมนะคะ คลิกไปที่ แถบตรงนี้นะคะ คุณต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลในหน้าเพจไหนก็ คลิกเข้าไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าตรงนี้เราต้องการแก้ไขอีเมล ก็คลิกเข้าไป นะคะ ต้องการแก้ไขส่วนไหนคลิกเข้าไปที่ตรงนั้นนะคะ คอนเซ็ปต์ง่ายๆ หรือจะแก้ไขเบอร์โทรก็ แก้ไขได้เลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เราจะมองเห็นข้อมูลตรงนี้ค่ะ ว่ามันเป็นบล็อก สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะกรอกข้อมูลแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้ามา แล้วก็ ส่งข้อความเข้ามาทางอีเมลของเราได้นะคะ ก็คือว่าข้อความที่ลูกค้าส่งเข้ามาเนี่ยผ่านทางกล่องตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะให้ส่งเข้าไปที่อีเมลของเราได้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องคลิกเข้าไปเพื่อเซตอีเมลก่อน ก็คลิกเข้าไปที่บล็อกตรงนี้1ครั้ง คุณจะเจอไอคอน Set your email ตรงนี้นะคะ คลิกไอคอน Set your email ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เปลี่ยนเป็นอีเมลที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้ก็ใส่เป็นอีเมลของเรา นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เซฟเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่มีการแก้ไขก็อย่าลืมเซฟด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ เลือกที่จะแก้ไขแล้วนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องออกจากระบบด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูล วิธีการออกจากระบบนะคะ คลิกกลับมาที่แท็บแรกตัวนี้นะคะ แล้วก็มองหาไอคอนตรงนี้ค่ะ คลิก1ครั้งแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Log Out ก็จะเป็นการออกจากระบบแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ